สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนำเด้อจ้ามื้อนี้ก็ได้เมนูบ้านๆอีกแล้ว ก็คือ ลาบ
ลาบเท
เทา
มันคือเขียว
า
ลาบเทาคือเขียว
อ่ะลาบเขียวก็ได้จ้า
<laughs> ลาบเทาครับมื้อนี้ลาบใส่หยังแหน่น้องวุ้นน้องวาย
ใส่
หอย
เว้าอ้างพี่น้องเฮา
หอยปากกว้าง
โข่ง กับหอยปากกว้าง
แม่น
แล้วก็พริก
หาหอยนั้นยากแหม
จุบ
หาหอยจุบหอยขมยากครับก็เลยได้ลาบใส่หอยปากกว้าง หอยปากกว้างหอยขัวที่พ่อดำขายนะครับ จิ้มเอาแต่หัวมันมาลาบใส่กัน ลาบใส่ก็สิมีหมาก แข้งแหน่ครับแล้วก็มะเขือขื่นนี่ตอนเหลืองนี่มะเขือขื่นครับ
แล้วก็มักพริก
อันนี้มะพริกลูกโดดเนี่ยเอามาให้น้องบุญกัดอันนี้
แล้วก็บักถั่ว
ลาบใส่มะถั่วเครื่องครบมันจั่งแซ่บครับป่นใส่กับปลาทู หอมๆนัวๆลาบก็คือเราลาบซี้นลาบอันนี้ให้เรานี่แหละเนาะ
ปลาทู
แซ่บๆบ้านๆครับเมนูหากินยากแหน่จักหน่อยเพราะว่าเพื่อสิเกิดเป็นเทานี่โอ้ย แล้วก็น้องนี่ก็ต้องสะอาดนำได้ครับมันจั่งสิแซ่บ อันนี้เทาไหมครับนี่มันสิออกส้มไปรวยจักหน่อยหิวข้าวแล้วบ่เดี๋ยวนี้
อ๋อ หิวแล้วจ้ะ
พี่ครับ ข้าวเหนียวร้อนๆ <laughs> มาเต็มติ๊บหอมบ่
กินคือไหมนี่
<laughs> หอมข้าวไหม้ครับ ข้าวไหม้หม้อ
บ่แม่นข้าวไหม้จ้ะข้าวไหม้
<laughs> มา จกเอาอยู่ติ๊บแล้วเด้อครับโอ้หนึ่งหอนๆเลย
นี่หอย
เว้าบ่ผิด
แซ่บๆครับมาเด้อแซ่บๆนำกันบาดนี้
เฮ็ดจั่งใดคือให้มันไหม้บัดทีนี้
จักแล้ว จำเอาแล้วครับ
อืม
จำแล้วก็สดพุ่นน่ะ
จ้ะพี่น้องมีหยังนะ มีหอยนำ อืม นุ่ม
ผักน่ะสิบ่ค่อยหลายครับเพราะว่าเราซอยลงใส่นี้เบิด
นุ่ม
แซ่บๆอีสาน
ให้จักโลกว่ะ
พันโลกครับ
พะโล้คือกันจ้ะ หอยมันสิมีความแบบว่า
นู่นก็ให้ปลาโลกจ้ะ
กรอบนอกนุ่มใน
แม่น
จ้ะพี่น้อง
หรือว่ามันบ่สุกพ่อดำ
ทางพี่บักพริกลูกโดดครับเอามาไว้กับ แต่ว่าคือสิบ่ได้กลับดอกเผ็ดอยู่ พี่น้องก็สิถามหาเด็กชายระเบ้อแล้วมื้อนี้เด็กชายระเบ้อว่าเด็กน้อยกินเทาบ่เป็นครับว่าซั่น
น้องวุ้นก็ว่า
บ่เป็นก็บ่เป็นหยัง พ่อดำน้องวุ้นน้องวายกินเพื่อครับ
หอยพะโล้แม่นบ่
แซ่บๆอีสาน
ถ้ามื้อนี้ให้น้องกันชิมเด้
ติดใจ
ติดใจแน่นอน
ปกติมันก็สิเป็นเส้นครับ
เอ้ามันก็เป็นแนวนี้บัดทีนี้
สับให้มัน เป็นตอนมุน
แต่ถ้าให้น้องวายกับน้องวุ้นล้างให้บ่ต้องสับจ้ะ
อืม
เชื่ออยู่ครับ มื้อนั้นให้เพิ่นล้างเทา คันเล่นจนมุนเบิด
พ่อดำ
หมุนธรรมดา
พี่น้องบอกว่าให้น้องวุ้นน่ะชื่อวิน
บ่แม่น
ให้น้องวายน่ะชื่อมาย
เอา
วินไม้
มะเขืออ่อน
สิให้น้องวุ้นกับน้องวายชื่อบักมะเขืออ่อนบ่
โอ้ เสียงหัว
ของแซ่บ ลาบเทาต้องใส่หอยเพิ่นว่า น้ำก็พอดีอุจุเนาะโอ้คำใหญ่ๆครับหัวหอย
เอาหอยสองเลย
มันคือหย่อยแท้
นี่จ้ะพี่น้องหอยสองตอน
โอ้ หอยอยู่ทางน้องวุ้นเบิดดูก็รู้ นี่ คำใหญ่ๆเลย
อืม
ทำเพื่อพี่เพื่อน้องพ่อดำได้ยัง
โอ้พี่แลคำเพื่อพี่เพื่อน้องเฮา
อื้อหือ เพื่อแต่เขาดอกผ้าดำน่ะ เพื่อกลับนำ
มักเผ็ดคือเผ็ดแท้มักเผ็ดนี่ บางมองบางบอนเพิ่นบ่เคยกินได้น้องวุ้น เฮาต้องกินเพื่อ
น้องวุ้นเป็นหยัง
มันติดบ่
บ่แม่นจ้ะ
เอาแซ่บๆครับ โอ้ กัดมักเผ็ดแล้วจวดโลดครับ
มักเผ็ด <laughs>
มะเขือขื่นกรอบครับ
น้องขืน
พ่อดำ
เอิ้นเฮ็ดหยัง
มะเขือขื่นคือกรอบ
มันคือบ่คืน
อืม
ซอยตอบนะครับ
ไปเสาะอยู่เรือนต่อ
พี่น้องบางคนกินบ่เป็น เห็นน้องมันนะครับจั่งกล้ากินนะ
เป็นหยังพี่น้องคือบ่กล้ากินพ่อดำ
บางบ่อน มันบ่มี จักเพิ่นสิไปเอาแต่ไสมากิน
จ้ะ แม่นจ้ะ
ให้พ่อดำส่งให้ได้บ่
โอ้บ่ได้ดอกครับ อย่ามาหาว่าเด้อครับ
มันสิเน่า
มันสิเน่า
เอ้า ตอบเองเออเองละ
มันสิเน่าเร็วแม่นบ่
แตง
พ่อดำบอกว่า กันบ่ให้น้องวุ้นเว้าหลาย
<laughs>
หมากหยัง มะเขือ
อืม
หมากแตง
มะเขือน้องกันสอน
อืม
น้องกันเป็นครูบ่
แม่น
เอาครับ มื้อเช้าน้ำหมอกตกหลายๆ
แม่นจ้ะน้อง
ทางบ้านเรา
โรงเรียนน้องก็เต็มเลยอะ
เต็มเลยบ่
แม่นจ้ะ
น้ำหมอกของผลดีของมันก็คือแบบว่ามันสวยงาม แต่ว่าข้อเสียของมันคือ
แนมบ่เห็น
มันสิมองบ่เห็นละรถอาจสิชนกัน
ส้น
ระมัดระวังนำในการใช้ทางใช้ถนน
เสือดาวใส่ถนน
พ่อดำใช้มันมาวาดรูปได้บ่
ได้ลองเบิ่งครับ
ใส่หยังนะ
ทาง
ทางมาวาดรูป
อือฮึ
กินข้าวก็ว่าแม่นออกกำลังกาย
หนาก็ดำอ่ะ
เหงื่อพด ในการบักพริกลูกโดดคำเดียวเท่านั้น
อืม ใกล้สิเบิดแล้วตัวนี้ ใกล้สิเบิดแฮง
คือจั่งก้อยบักหลายหนึ่ง ลาบบ่แม่นก้อยครับ
ตกลงลาบเลยก่อน
ลาบเนาะ บ่มีภาวะได้เลยอันก้อยเทา มีแต่เอิ้นว่าลาบเทา
ก้อยเทาอยากรู้ว่ามันเป็นแนวใด
คำใหญ่ๆ เต็มบ่วงอะยะครับ
ก้อยก็บ่ต้องใส่น้ำ
ใส่แต่
ใส่แต่มีดก็บ่ต้องใส่น้ำ
หือ ออกปานที่เพิ่นรู้จัก
มันเป็นสูตรพ่อดำ
อืมสูตรกินแล้วเค็ม
ต้มน้ำปลาแดกครับใส่มันจั่งนัว กับป่นปลาทูคือเพิ่นว่า บางคนเพิ่นก็ป่นกบครับ ใส่
ได้เหรอ
ได้
ป่นอึ่งใส่ได้บ่พ่อดำ
เบิด ของแซ่บอยู่กับผู้มักเพิ่นว่า
อืม
ข้าวเหนียวเนาะ
มันน่าจะคิดนะ
ข้าวเหนียวติดมือ
แม่นจ้ะ
ถ้าเราสับมันสิยุบยากครับเราต้องซด
พ่อดำคือมักอยู่คือบ่ใส่ซอส
เอ้า จ้ำมันก็แซ่บอีกแนวหนึ่งพู้น <laughs> ข้าวเหนียวแหละ
ข้าวเหนียว สมกับชื่อ
ให้เจ้าเองเหนียวบ่ มือเล่นดินบ่ล้างบ่จัก แม่นบ่
อ๋อ
พิเศษทางมะเขือขื่นครับ
บ่แม่นจ้ะ เอ้าของพ่อดำติดบ่ <laughs> บ่เลย <laughs> นี่คือคำว่าบ่บ่บ่
ข้าวเหนียวร้อนๆผัดหอมหมุนว่า
<laughs>
หอมไปไม่หมอ สดน้ำ จำน้ำ แซ่บบ่บอกพี่น้องเข้าไป
แซ่บจ้ะ
แซ่บจ้า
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 เอาแซ่บๆ
อร่อยจ้ะ
แซ่บแรง
แซ่บๆแบบบ่ต้องลงทุนหยังหลาย เห็นบ่
พ่อดำบ่ได้ลงทุนแปลว่าพ่อดำไปหาเอากับของเขาเจ้าแม่นบ่
แม่น หาเอาของเขาโลด
<laughs> ว่าแต่มันหายากบ่พ่อดำ มันหาอยู่ไส
อยู่ในน้ำเลิกเนาะครับ
แม่น้ำโขงแม่นบ่พ่อดำ
นี่ไง
บ่มี
น้ำเลิกไหม
พู้นอยู่กลางป่ากลางภูครับ วางเพิ่นบ่ปลูกอ้อยพู้นแหล้ว
อ้าวเหรอ ระหว่างที่ปลูกอ้อยมันสิเป็นหยังพ่อดำ
อือพ่อดำ ตอนที่น้องวาไปเล่นแม่น้ำโขง และน้องวาก็เห็นอิหยังมันมืนมืนล่ะ มันเป็นสีเขียวเขียวน้องวาก็จับมาเบิ่ง แล้วน้องวาคิดว่าเทาก็เอาไปให้
<laughs> น้อง
เท่าอยู่แต่ว่าลาบบ่ได้คืออันนี้แหม อันนี้มันเป็นเทาน้ำนิ่ง น้ำนิ่งคือน้ำบ่ไหล
น้ำไม่ไหล
เทาน้ำโขงเนาะฮ้อย ยามนี้ไหลมองน่ะเต็มครับ
อยากกินปลา พ่อดำ พ่อดำเคยไปหาปลาบ่ อุ๊ยน้องวาต้องเคยเด้อเนาะ
น้องมุ่นเคยไปหาหอย เก็บตามทราย
ทางเขาอิ่มแล้วครับขออนุญาตซดลาบเทาเล่นบัดนี้
ได้บ่
คานเล่นได้บ่จ๊ะ
<laughs> ยังบ่ลืมอยู่เนาะ
ฮอดยามแลงอะเนาะ แต่ว่า หนาวหายังสิมาอีกรอบหนึ่งอยู่เดะ โอ้ถือขวดยังไข่หอมๆซ้ำยาย
มื้อใดนะฝนตก เออ
อิ่มบ่ต้องอุ่นทั้งข้าว
กำลัง เพราะว่า มันติดมือก็เลยอยากเริ่มอิ่มแล้วจ้ะ
ผักเต็มเบิดครับอยู่ในนี้ ครบชุด
แม่นจ้ะ ว่าอยู่เป็นหยังมื้อนี้พ่อดำคือบ่กินผัก
ขาดมักถั่วบ่ได้เด้อครับเด้อลาบเทา
ขาดบักถั่วคือแบบว่า เหมือนขาดสิ่งสิ่งหนึ่งไป
มักถั่วกับหอย ต้องมี
บ่พ่อดำ บางเทื่อเราก็เอาหนังเค็มนะ
อันใด
หนังเค็ม
บางเทื่อพี่น้องก็เอากบเด้อพ่อดำ
แม่น
บางเทื่อ
บาง เอาก่อนเลย
พี่น้องก็เอาเขียดเด้อพ่อดำ
แซ่บครับ <laughs> พี่น้องมากินน้ำแหน่ว่าซั่น
มากิน
เบิดปลาแล้ว
โอ้บ่ต้องมากินดอกจ้ะ มันเบิดแล้ว
เขาเจ้าซดเล่น
กระโตกกระถาดบ่ใหญ่ซาซอยกันครับ เฮา ผู้ละไม้ละมือ
ถืออันนี้ ตาหอม ตาสิงไค
ปักตะไคร้
หัวซิงไคเอื้อว่าก็กินนะ
ตะไคร้
ก็กิน
สองบ่วงใส่กันแนวนี้โลด
พ่อดำขี้โพ
แซ่บๆ
ถ้าว่าพ่อดำขี้โพน้องว่า
<coughs>
<coughs> เออว่าก็เชิญกินเลยจ้ะ เพราะตอนนี้น้องเหมือนก็อิ่มแล้วเหลือพ่อดำคนเดียว
อิ่มบ่
พ่อดำ กัดพริกแดงให้เบิ่งแหน่บ่เห็นเลย
โอ้ย บ่ได้หรอกครับมันสิแสบท้อง กัดอุยานี่ดอกเดียวเหือฟดเลยครับตั้งแต่มาแล้วบัดนี้ ขอโทษขออภัย
น้องวุ้นกินให้เบิ่งแหน่
อิ่มแล้วบ่เดี๋ยวนี้ ดำเอาเบิดเลยได้ซะ
อิ่มแล้วจ้ะ
หาขาดมาแล้วพี่ คันอิ่มนะ โอ้สมไปลอยดีขนาดครับ เท่าไหม เท่าไหมเพิ่น
มื้อนี้ก็เอามาหลายอยู่เนาะพ่อดำเนาะ
เป็นได้เฮาบัดนี้ เมื่อบ่ ยังลงบ่ได้อยู่
ลงจากเรือบ่ได้บ่
แม่นโอ้
สิแซ่บคักเนาะ
แซ่บครับเพราะว่าปีนี้ฮอกำลังได้กิน เทื่อแรก
นานๆทีได้กินเด้อจ้ะพี่น้อง ไผมีก็ฟ้าวกิน
หอมหัวจิงไข่ข้าวคั่วใส่กัน
คือหยัง
กดไลค์ให้เจ้าของ เอาเป็นว่า ฝากพี่ตอนน้องเฮา ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงอกแรงใจด้วยครับเด้ออาหารอีสานแซ่บๆมื้อนี้ ลาบเทา ใส่ปลาทู บ่
ปลาทูหยัง
หอย
ใส่หัวหอยเนาะหัวหอยโข่งครับหอยโข่งก็ยังมีขายคือเก่าแต่ว่าช่วงนี้หอยเบิดครับยังไปขัวอยู่บ่ทันได้
หอย
เอาเป็นว่า พี่น้องสนใจเนาะ
จ้ะ
บ่ว่าสิเป็นไข่ บ่ว่าสิเป็นหอย
แคบหมู
บ่ว่าสิเป็นแคบหมูบ่ว่าสิเป็นบะหมี่อบครับทักเข้ามาตอบช้าแหน่ก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆครับ
กระเทียม
เอาเป็นว่ามื้อนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้นำเด้อครับเด้อเป็นกำลังแรงอกแรงใจเนาะ FC สุมองสุบอนสุแจครับบ่ว่าสิฟังไทยฟังลาวก็ดีหรือต่างประเทศก็ดี เอาเป็นว่ามื้อนี้ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ